งานเสวนาวิชาการอำนาจในการบัญญัติรัฐธรรมนูญอยู่ที่ใคร มีนักการเมืองและนักวิชาการหลายฝ่ายเข้าร่วม ซึ่งต่างเห็นตรงกันว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจใดที่จะสั่งชะลอการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาได้ และไม่สามารถรับคำร้องจากบุคคลโดยตรงเองได้อีกด้วย นายนิคมไวยรัชพานิชรองประธานวุฒิสภาเห็นว่าหากพิจารณาจากเอกสารในเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญก็ระบุชัดเจนแล้วว่าตามมาตรา หกสิบแปด มีเฉพาะอัยการสูงสุดเท่านั้นที่สามารถส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้ ส่วนกรณีที่มีการอ้างว่าคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญเป็นการยับยั้งเพียงชั่วคราวนั้น ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม รัฐสภาก็ไม่ใช่หน่วยงานที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งมาถึงได้ นอกจากนั้นตามมาตรา สองร้อยสิบหก ก็กำหนดให้องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องทำความเห็นส่วนตนกันก่อน คำวินิจฉัยของศาลจึงจะมีผลผูกพันกับองค์กรอื่นๆ
ยิ่งถ้าไปพิจารณามาตราสองหนึ่งหกยิ่งจะเห็นชัดเจนมากสุด มาตราสองหนึ่ง สองหนึ่งหกนั้นมีอยู่ห้า ห้าหรือหกวรรคเนี่ยผมจำไม่ได้ หมายความว่ากระบวนการนั้นของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องมีคำวินิจฉัยส่วนตัว ส่วนตน มีองค์คณะ ผลการวินิจฉัยนั้นจะต้องประกาศราชกิจจาถึงจะมีอำนาจปฏิบัติตามวรรคห้าได้ ถูกไหมฮะวรรคห้านั้นมีผลต่อสภาต่อคณะรัฐมนตรีต่อทุกทุกคนเลย ผลการวินิจฉัยนั้นก็หมายความว่าผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีผลต่อทุกองค์กร อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ มันยังเพียงเป็นแค่ขอให้ระงับขอชะลอไว้ก่อน
ด้านนายจตุรนต์ฉายแสงประธานสถาบันศึกษาการพัฒนาประชาธิปไตย เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังอ้างมาตรา หกสิบแปด เพื่อตรวจสอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งที่ไม่มีมาตราใดในรัฐธรรมนูญอนุญาตให้อำนาจไว้ จึงเกิดเป็นปัญหาเชิงหลักการว่าใครคือฝ่ายที่มีอำนาจในการบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญได้ใช้มาตรา หกสิบแปด นี้ เป็นช่องทาง ใหม่ ในการตรวจสอบ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งในรัฐธรรมนูญ ทุกมาตรา ไม่มีระบุให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ เรื่องนี้จึงกลายเป็นประเด็นสำคัญ มากขึ้นมาว่า ในระบบของ กฎหมายประเทศไทย โดยรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนี้ ใคร เป็นผู้มีอำนาจในการบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ด้านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลิขิตธีระเวคิน ราชบัณฑิตสาขาวิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถนำมาตรา สองร้อยห้าสิบสี่ ของกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาสั่งชะลอการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาได้ เนื่องจากเป็นกฎหมายที่ศักดิ์ต่ำกว่ารัฐธรรมนูญ ดังนั้นการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญจึงเป็นการละเมิดต่อรัฐธรรมนูญเอง และประชาชนสามารถเสนอชื่อถอดถอนได้ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ
การไป ใช้วิธีการชั่วคราวมันเข้ากับแพ่งสองห้าสี่ อันนั้นมันเป็นกฎหมายแพ่ง วิชาวิชาความแพ่งศักดิ์ของกฎหมายมันต่ำกว่ารัฐธรรมนูญกฎหมายมหาชนเป็นของ เหนือกว่าทุกกฎหมายเอาไอ้วิธีการของทางแพ่งมาไม่ได้แม้จะมาอ้างมาตราสี่ประมวลแพ่ง วิไอ้ประมวลแพ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าให้ประเพณีกฎหมายใกล้คงใกล้เคียงไม่ได้ในกรณีเป็นรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่าไปเอากฎหมายเข้าคมรดกมาใช้กันวุ่นวายหมดเขาไม่ทำกันอย่างนั้น
ขณะที่นายสมชายปรีชาศิลปะกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแสดงถึงการช่วงชิงอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการ ซึ่งความขัดแย้งนี้มีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากการร่างรัฐธรรมนูญได้เพิ่มอำนาจให้แก่ฝ่ายตุลาการ ให้สามารถควบคุมตรวจสอบฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติได้
มันเป็นการช่วงชิง อำนาจนำทางการเมืองระหว่างฝ่าย รัฐสภาหรือเรียกว่าฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งกับศาล ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นพลังอนุรักษ์นิยมก็ได้นะครับ การปรากฏตัวของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยในทัศนะผมเนี่ยผมคิดเป็นการปรากฏตัวที่ค่อนข้างน่าน่าน่าแปลกใจเพราะเนื่องจากว่ามันมันตัวกฎหมายหรือตัวรัฐธรรมนูญให้อำนาจเนี่ยมันมันเห็นได้ไม่ชัดอ่ะแต่การปรากฏตัวมาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่านี่คือภาพ ภาพที่พยายามจะแสดงให้เห็นการต่อสู้ช่วงชิงอำนาจนำทางการเมืองระหว่างฝ่ายรัฐสภากับฝ่ายตุลาการ
ด้านรองศาสตราจารย์มานิตจุมปา อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เห็นว่าการที่บุคคลจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ เท่ากับว่าอัยการสูงสุดไม่มีความหมาย หากศาลรัฐธรรมนูญยืนยันการตีความตามมาตรา หกสิบแปด จะทำให้ประชาชนสามารถข้ามขั้นตอนไปยื่นคำร้องต่อศาลโดยตรงได้เอง ทั้งที่อัยการสูงสุดตั้งขึ้นมาเพื่อกลั่นกรองคดีก่อนถึงชั้นศาล เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเฉพาะคดีสำคัญเท่านั้น